Prove yourself and rise, rise, make them remember you. Push through hell and
เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีแฟนๆจากเรื่อง แบล็คโคลเวอร์ กันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง เก้าสอง 98 Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง แปด บุคคลนะครับหรือว่า แปด อัศวินเวทมนต์นะครับที่มีโหมดใหม่ของตัวเองเนี่ยในศึกที่ต่อสู้กับกลุ่ม Dark Triad นั่นเองแล้วก็โหมดใหม่นี้ของพวกเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า แปด บุคคลที่ผมพูดถึงเนี่ยมีใครกันบ้างนะครับแล้วก็จะมีตัวละครที่เพื่อนๆเนี่ยชอบกันหรือเปล่านะครับแต่ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณกลุ่มทาง Facebook นะครับที่ได้ให้คลิปของเราเนี่ยโพสต์ลงไปในกลุ่มนะครับก็ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่าซึ่งเราต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในศึกที่เจอกับพวก Dark Triad นะครับซึ่งก็เป็นพวกที่ใช้พลังปีศาจนั่นเองนะครับไม่ใช่พวกที่ธรรมดาเลยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยพวก Dark Triad เนี่ยสามารถเปิดประตูปรภพได้แล้วนะครับซึ่งเปิดมาได้หนึ่งชั้นแล้วแล้วก็ได้มีปีศาจเนี่ยออกมาอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นปีศาจระดับล่างนะครับก็ออกมาแล้วแล้วก็ปีศาจระดับกลางเนี่ยก็ออกมาแล้วนะในมังงะตอนล่าสุดแล้วก็ปีศาจระดับสูงเนี่ยก็ออกมาแล้วนะครับผมซึ่งระดับความแข็งแกร่งเนี่ยก็เรียงเลยนะสูงกลางต่ำนะครับก็เห็นอย่างชัดเจนเนาะแต่วันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้มาพูดถึงเรื่องนั้นนะครับเพราะว่าเรื่องนั้นเนี่ยช่างมันเราจะมาพูดถึงทางฝั่งของอัศวินเวทมนต์ที่พวกเขาเนี่ยได้พัฒนาตัวเองนะครับจนตัวของพวกเขาเนี่ยสามารถเปิดโหมดใหม่ให้กับตัวเองได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าแปดคนนั้นเนี่ยมีใครกันบ้างเราจะขอไม่เรียงนะครับก็คือจะขอเรียงตามที่ผมเนี่ยได้เขียนเอาไว้แล้วก็ได้หาข้อมูลเอาไว้นั่นเองนะครับเดี๋ยวไปเริ่มที่คนแรกคนแรกเนี่ยก็จะเป็นเจเมริโอเลโอนาเวอร์วิลเลียมนั่นเองนะครับพี่สาวคนโตสุดสวยของตระกูลเวอร์วิลเลียมจะบอกว่าไม่สวยไม่ได้เดี๋ยวเจ๊แกโกรธเอานะครับผมก็สำหรับเจ๊แกเนี่ยในตอนที่จะไปสู้กับพวก Dark Triad นะครับตัวของนักเนี่ยก็ได้ไปขอร้องเอาไว้ว่าให้มาช่วยนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้เห็นเจ๊แกเนี่ยเปิดโหมดใหม่ขึ้นมานะครับซึ่งโหมดนี้เนี่ยมีชื่อว่าเวทมนต์ไฟร่างจำแลงแห่งเพลิงโลกันนั่นเองนะครับสามารถเผาเทพปีศาจโบราณได้แบบสบายๆนะครับผมแต่ก็อย่างว่านะว่าเทพปีศาจโบราณเนี่ยก็มีความแข็งแกร่งมากนะครับจนณตอนนี้เนี่ยเจ๊แกก็จะเล่นเผาอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งเผารอบเดียวไม่สะใจขอสองรอบเลยละกันนะครับผมสำหรับเจเมริโอเลโอนาเวอร์บิลเลียมนั่นเองซึ่งถ้าจะถามว่าเจ๊แกฝึกมาจากไหนนะครับต้องบอกว่าตัวผมเองนั้นเนี่ยก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับจากที่ได้ติดตามมาหรือว่าผมตกหล่นตรงไหนเนี่ยเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับแต่รู้อย่างเดียวว่าเจ๊แกเนี่ยสามารถลงไปแช่ลาวาได้แบบชิวๆเลยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างมากงั้นเดี๋ยวเราก็ไปต่อคนที่สองกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลากันคนที่สองก็คือพระรองของเรานั่นเองนั่นก็คือ ยูโน่นะครับผมก็ปกติแล้วเนี่ยในศึกที่สู้กับเอลหรือว่าปีศาจนะครับตัวแรกที่ออกมาเลยนั่นก็คือซาเกตใช่ไหมก็จะเห็นว่ายูโน่เนี่ยเขาจะมีร่าง Spirit Dice นะครับซึ่งจะเป็นร่างที่มีลักษณะแบบอะไรครึ่งๆนะครับมงกุฎก็ยังมีครึ่งเดียวปีกก็มีแค่ครึ่งเดียวนะครับผมซึ่งร่างที่ผมจะพูดต่อจากนี้เนี่ยมันเป็นร่างหลังจากที่เขาเนี่ยแพ้ให้กับผู้นำของ Dark Triad นะครับอย่างเซนอนนั่นเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยยูโน่เขาก็ฝึกฝีมืออยู่กับเบลนะครับภูตลมของเขานั่นเอง ซึ่งมันก็ได้ปรากฏตัวมาเป็นร่างใหม่นี้นะครับนั่นก็คือร่าง Spirit Dice Spirit of Boreas นั่นเองนะครับก็จะเป็นการรวมตัวระหว่างเบลแล้วก็ยูโน่นั่นเองนะครับทุกอย่างที่เราเห็นในร่างที่แล้วที่มีครึ่งๆเนี่ยร่างนี้ก็คือมีเต็มนะครับผมแล้วก็โป่งแบบระยิบระยับเหมือนเพชรเลยนะครับสำหรับร่างนี้แล้วก็มีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากตรงที่ว่าสามารถเล่นงานเซนอนซะอกเป็นรูได้เลยนะครับค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากๆมีอาวุธติดมือด้วยนะร่างที่แล้วก็จะเป็นเหมือนดาบใช่ไหมร่างนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนขวานที่มีหอกปลายแหลมอยู่ด้านบนนั่นเองนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเป็นร่างที่แข็งแกร่งมากนะครับจากร่างที่แล้วเนี่ยผมก็มองว่ามันแข็งแกร่งแล้วนะสามารถต้านพลังกับริวในตอนที่แข่งขันกันได้แบบสูสีเลยก็ว่าได้นะครับร่างนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะชนะได้แบบสบายๆเลยนะครับงั้นเดี๋ยวเราก็ไปต่อที่คนต่อไปเลยดีกว่าคนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นโนเอลนะครับผมก็โนเอลเนี่ยก่อนหน้านี้ก็อย่างที่เรารู้กันดีว่าเขาสามารถใช้ชุดเกราะวาคินลี่ได้นะครับผมก็หลังจากที่จบศึกกับเอลนะครับตัวของโนเอลเนี่ยเขาก็ได้ไปพบเจอกับหนึ่งในสามผู้นำของ Dark Triad นั่นก็คือวานิก้านั่นเองนะครับเขาได้ปะมือกับวานิก้าซึ่งวานิก้าเองเนี่ยเขาก็เป็นเหมือนภาชนะให้กับปีศาจที่มีชื่อว่าเมจิคิวล่านะครับตัวของโนเอลเองเนี่ยเขาก็มีแผลกับเมจิคิวล่าตรงที่ว่าตัวของเมจิคิวล่าเนี่ยทำให้แม่เขาต้องตายนั่นเองนะครับก็เลยมีการสู้กันที่อาณาจักรฮาร์ดนะครับและตัวของโนเอลเนี่ยก็ได้วิวัฒนาการหรือว่าพัฒนาชุดเกราะวาคินลี่เนี่ยให้มันเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับโดยต้องบวกพลังของโลโลเปจิก้าเข้าไปด้วยนะครับก็คืออยู่ในโดมน้ำของโลโลเปจิก้านั่นเองซึ่งชุดใหม่ของโนเอลครั้งนี้นะครับก็จะเป็นชุดเกราะวาคินลี่รูปแบบนางเงือกนั่นเองนะครับก็มีความเร็วและความแข็งแกร่งมากๆนะครับสามารถทิ่มนะครับตัวของวานิก้าได้เลยนะครับโดยใช้ทวนของเขานั่นเองนะครับผมก็ถ้าใครได้ติดตามมังงะนะครับหรือว่าตอนนี้เนี่ยอนิเมะก็น่าจะถึงแล้วนะครับก็จะเห็นว่าตัวของโนเอลในชุดเกราะวาคินลี่รูปแบบนางเงือกเนี่ยแข็งแกร่งจริงๆนะครับสาวคนนี้นะครับแล้วก็บึ้มทุกจุดด้วยนะไม่ต้องบอกนะว่าบึ้มตรงไหนบ้างนะครับไปดูเอานะครับผมก็ล้อเล่นล้อเล่นงั้นเดี๋ยวเราไปต่อที่คนต่อไปเลยดีกว่าคนต่อไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นสาวแกร่งของอาณาจักรโคเวอร์เหมือนกันนะครับนั่นก็คือ ตัวของชาลอตนั่นเองนะครับหรือว่าหัวหน้าหน่วยกุหลาบสีน้ำเงินแฟนของยามิสุเคฮิโร่นะครับเขาก็ได้มารับตัวแฟนเขาเนาะแล้วก็ได้มีการปะมือกับวานิก้าเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าตัวของชาลอตเนี่ยจะทำการใช้อักขระรูนจนชินจนสามารถทำให้ตัวเองเนี่ยใช้ได้ทั้งกุหลาบสีน้ำเงินแล้วก็กุหลาบสีแดงนะครับซึ่งมีผลต่อคำสาปด้วยและด้วยความที่เขาสามารถใช้ได้ทั้งกุหลาบสีน้ำเงินแล้วก็กุหลาบสีแดงนะครับมันจึงทำให้เถาวัลย์ของกุหลาบเนี่ยหรือว่าตัวของหนามของกุหลาบเนี่ยมาห่อหุ้มตัวเขาไว้จนทำให้ออกมาเป็นชุดนะครับและตัวของชาลอตเองเนี่ยก็ตั้งชื่อโหมดนี้ว่าราชนีหนามนะครับผมก็โหมดนี้เนี่ยสามารถจับกลุ่มวานิก้าได้พักหนึ่งเลยนะครับก่อนที่วานิก้าเนี่ยจะเปิดพลังปีศาจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็ถือว่าแข็งแกร่งอยู่พอสมควรเลยนะสำหรับราชินีหนามของเรานะครับงั้นเดี๋ยวเราก็ไปต่อที่คนต่อไปเลยดีกว่าคนต่อไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นคู่แข่งของยามิเหมือนกันนะครับนั่นก็คือแจ็คเดอะริปเปอร์นั่นเองนะครับหรือว่าหัวหน้าหน่วยตั๊กแตนตำข้าวนะครับผมซึ่งผมพูดผิดไปมันต้องเรียกว่าหัวหน้าหน่วยตั๊กแตนเขียวนะครับเดี๋ยวมันก็ได้มาเชือดผมซะเองหรอกก็แจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยก็ได้เข้าร่วมศึกในครั้งนี้ด้วยแล้วก็ได้ไปบวกกับดันเต้ด้วยนะซึ่งดันเต้เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นศัตรูของคู่แข่งแจ็คเดอะริปเปอร์อย่างยามิเหมือนกันนะครับและแจ็คเนี่ยก็ได้ไปสู้กับดันเต้แต่ในช่วงของการต่อสู้เนี่ยช่วงแรกๆแจ็คก็จะเสียเปรียบนิดนึงนะครับเพราะว่าดันเต้เนี่ยใช้เวทแรงโน้มถ่วงนั่นเองนะครับแต่ตัวของแจ็คเนี่ยเขาก็ได้ย้อนนึกถึงอดีตของตัวเองจนทำให้ตัวของเขาเนี่ยมีใบมีดออกมาทั่วร่างกายเลยนะครับและก็ใบมีดพวกนั้นเนี่ยสามารถตัดเวทแรงโน้มถ่วงของดันเต้ได้แบบสบายๆเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยแจ็คก็เป็นฝ่ายบุกโหมโจมตีบ้างนะครับแล้วก็ได้ดันเต้ไปทีเดียวนะและหลังจากนั้นเนี่ยพอปีศาจระดับสูงสองตัวออกมานั่นก็คือนามาแล้วก็ลิลิธเนี่ยก็โดนการโจมตีของไอ้สองคนนั้นเนี่ยเล่นงานเอาซับบี้ติดกับกำแพงเลยนะครับแล้วพอดันเต้เปิดพลังปีศาจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวของแจ็คเนี่ยก็โดนดันเต้เล่นต่อเลยนะครับก็เพิ่งจะโชว์เทพได้แค่แป๊บเดียวเองต้องกลับไปเป็นกระสอบทรายเหมือนเดิมแล้วนะครับแต่ก็ถือว่าโหมดนี้เนี่ยเจ๋งอยู่นะที่สามารถตัดเวทแรงโน้มถ่วงของดันเต้ได้นะครับงั้นเดี๋ยวเราก็ไปต่อที่คนต่อไปเลยดีกว่าคนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นพระเอกของเรานะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาสามารถใช้โหมด Unite กับรีเบได้แล้วนะครับผมแล้วก็แข็งแกร่งด้วยนะครับเพราะว่าหลังจากที่ใช้ได้ปุ๊บเนี่ยเขาก็มีผลงานหนึ่งผลงานเลยนะสำหรับแอสตานะครับนั่นก็คือจัดการเทพปีศาจที่มาบุกอาณาจักรโคเวอร์นั่นเองนะครับแต่ข้อเสียก็ยังคงมีอยู่ตรงที่ว่าเขาสามารถใช้โหมดนี้ได้เพียงแค่ห้านาทีเท่านั้นเองนะครับซึ่งมันก็น้อยนะสำหรับการต่อสู้นะครับแล้วก็น้อยมากที่จะไปต่อสู้กับพวก Dark Triad นะครับเพราะว่าการต่อสู้กับพวกมันเนี่ยน่าจะใช้ระยะเวลานานพอสมควรเลยนะครับแอสตาเนี่ยต้องไปฝึกมาเพิ่มนะครับสำหรับโหมด Unite ของตัวเองกับรีเบนะครับแต่ถึงจะไม่ฝึกนะครับณตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าแข็งแกร่งมากๆแล้วนะเพราะว่าสามารถจัดการเทพปีศาจโบราณได้แบบว่า ดาบเดียวเลยนะครับ แล้วก็ในตอนที่ฝึกอยู่กับนักนะครับ ตัวของแอสตาตอนนั้นเนี่ยก็ยังสามารถใช้โหมด Unite ได้ไม่คล่องด้วยซ้ำนะครับ ตัวของกิลเดโมโรนะครับ หรือว่าปีศาจของนักเนี่ยยังหวาดเสียวเลยนะครับ แล้วถ้าใช้ได้ระยะเวลานานๆ แล้วก็ฝึกจนชำนาญนะครับ น่าจะแข็งแกร่งขึ้นมากกว่านี้ได้อีกหลายขุมเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราก็ไปต่อที่คนต่อไปเลยดีกว่า คนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นนักนั่นเองนะครับ คนที่สอนโหมด Unite ให้กับแอสตานะครับ ตัวของเขาเองเนี่ยก็สามารถใช้โหมด Unite ได้เหมือนกัน ซึ่งเขาสามารถใช้ Unite กับ สี่ ปีศาจของเขาได้เลยนะครับผม ซึ่งก็จะมีกิลเดโมโรนะครับ แล้วก็ตัวของซาโลทอสนะครับ แล้วก็ฟูเบเดนั่นเอง แล้วก็ปีศาจอีกหนึ่งตัวเนี่ยเรายังไม่รู้นะครับ แต่ตัวของนักเนี่ยสามารถ Unite กับทุกตัวได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้า Unite กับตัวไหนเนี่ยมันก็จะมีชื่อเฉพาะนะครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะแบ่งหน้าที่กันไป ก็จะมีตัวสายความเร็วสายแท้งอย่างเช่นแบบสายป้องกันอะไรอย่างเงี้ย ก็มีแยกส่วนกันไปนะครับ สี่ตัวก็เลือกเอานะครับว่าตัวไหนจะเป็นสายไหนนะครับผม แล้วก็คนสุดท้ายเลยนะครับ ก็จะเป็นลักนั่นเองนะครับ ตัวของลักเนี่ยปกติแล้วเขาก็ใช้เวทสายฟ้าใช่ไหมครับ เวทสายฟ้าของเขาเนี่ยก็จะสวมเหมือนเป็นถุงมือแล้วก็ถุงเท้าให้กับเขาอยู่แล้ว แล้วก็ในตอนที่เขาถูกเอลฟ์เข้าสิงเนี่ยมันก็จะคุมมาถึงตรงหน้าอกใช่ไหม แต่ณตอนนี้เนี่ยตัวของลักเนี่ยสามารถใช้สายฟ้าหรือว่าเรียกง่ายๆก็คือร่างอาภรณ์สายฟ้าได้เลยนะครับ เพราะว่าสามารถคุมได้ทั้งร่างกายแล้วนะครับ ซึ่งร่างนี้เนี่ยก็จะมีชื่อร่างว่าสุดยอดเวทมนต์สายฟ้าอสูรสงครามฟ้าร้องชั่วพริบตานั่นเองนะครับ ก็จะสามารถกำจัดปีศาจระดับกลางที่ออกมาณตอนล่าสุดนี้ได้แบบว่าพวกปีศาจเนี่ยยังไม่ทันรู้ตัวเลยด้วยซ้ำนะครับ ความเร็วของลักณตอนนี้นะครับผมซึ่งแข็งแกร่งมากๆ แข็งแกร่งนำหน้าตัวของแมกมาเพื่อนสนิทของเขาไปแล้วนะครับ เพราะปกติคู่นี้เนี่ยเขาเหมือนว่าจะเป็นคู่แข่งกันเนาะ แต่ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าลักเนี่ยจะนำไปไกลแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าแมกมาของเราเนี่ยจะมีการพัฒนาอะไรต่อหรือเปล่านะครับ ผมก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยจะมีประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าผมมีข้อมูลตรงไหนตกหล่นไปยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ติเตือนมาได้นะครับ ผ่านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย และผมจะไปอ่านอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้าในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ